ไหว้
จักหลีอยู่ไสดอก
พระครูบาอาจารย์ท่าน
จักมารถไผเขาเจ้ามา
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
มีผู้
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบขอโอกาส พระครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลวงพี่ทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งครับ เจริญธรรม เจริญพรคุณแม่ชี ญาติโยม
คุณแม่อยู่ก็ได้ดอกเนาะ
สุผู้สุคนเนาะ
สาธุ
อาจจะอ่านสารจาก หลวงพ่อ ท่านนะ ท่านเป็นประธาน พระธุดงค์ร่วมท่านส่งไล่มาบอกว่า แม่ทสราตรี สนิทสนมคุ้นเคยกันมานมนาน ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อธรรมชาติยังอยู่ และเคยไปพูดธรรมะหลายที่หลายแห่ง น่าจะมีรูปเดียวที่ยัง ยืนหยัดยืนยันไม่เปลี่ยนเส้นทางไปบวชเป็น สามเณรีภิกษุณี เพราะเดินทางมาไกลแล้ว ชื่อแม่ทัสสะ น่าจะเป็นความคิดของพระสายธุดงค์รวมในช่วงบุกเบิกใหม่ๆเป็นนักบวชหญิงที่ถือศีล10 ข้อเหมือนสามเณรปัจจุบัน ถ้านึกถึงอดีต ควรเสียสละไปร่วมงานฌาปนกิจแม่ทัสสะด้วย พร้อมเพรียงกันก็จะดีครับ ทัสสะก็แปลว่าสิแปลว่าสิบเนาะ อาตมาก็เห็นคุณแม่เพิ่น ก็สิ20 ปี20 ปีแล้วล่ะเนาะ สิ่งที่ไม่มีเครื่องหมาย แสดงบอกไว้5 ประการ 1 มนัสสยาวชีวัง เราไม่รู้ว่าจะมีชีวิตไปอีกนานเท่าไหร่ พวกเฮา ก็คงสิบ่ทันมีผู้ใดฮู้ว่าสิมีชีวิตไปอีกนานเท่าใดเนาะ ฮู้อยู่บ่ผู้ซอย <laughs> อาตมาก็บ่ฮู้ นะ